สวัสดีจ้ามากินข้าวนำแม่น้อยนะคะมื้อนี้แม่น้อยจะกินข้าวกับไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วร้านอัมพรไส้อั่วเมงรายนะคะเนาะของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ลำพูน ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ชื่อร้านอัมพรไส้อั่วเมงรายนะคะ แม่น้อยมาอ่านเบิ่งแล้ววิธีอุ่นแบบย่างเอาก็ได้หรือจะทอดในกระทะหรือจะเวฟในไมโครเวฟเลยก็ได้นะคะแม่น้อยจะใส่วิธีเวฟในไมโครเวฟนะคะมื้อนี้บ่ทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันจ้ะเดี๋ยวแม่น้อยไปเวฟให้เรียบร้อยก่อนนะคะนี่ค่ะ เห็นบ่คะ เดี๋ยวเวฟก่อนนะคะอบแล้วเรียบร้อยไปตะกินบ่จ๊ะหอมห่วยๆเครื่องเทศเนาะค่ะเนาะผักก็มีสารพัดผักละจ้ะ ประมาณนี้นะคะ ข้าวกันนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาข้าวใส่กระติบ ลงมือกินกันเลยนี่จ้ะนี่จ้ะ ของเขาน่ากินจริงๆนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียงก็ลองไปซื้อกินเบิ่งได้จ้ะบ่ได้เงินนำเพิ่นได้จ้ะเด้ออันนี้เพิ่นเขาซื้อมาเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยซื้อมาฝากเพราะว่าร้านนี้เขาซื้อประจำก็เคยพ่อได้กินนำเขานะคะพริกก็เพิ่งออกจากช่องฟิตนะคะ บ่ต้องบอกหยังหลายเห็นอาหารแล้วลงไม้ลงมือเลยเนี่ยจ้ะ ลงไม้ลงมือข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮ็ดคำตาฮักตาฮักเนาะ นี่จ้ะคำหน่อยๆ แซ่บ รสจัด หอมครบเครื่องเลยจ้ะ ไส้อั่ว คำละหน่วยละหน่วย พอดีเป๊ะ ที่จริงมันเผ็ดแล้วนะจ๊ะ น้องคนที่เขาให้มาเขาบอกว่าพี่มันต้องกินกับผักชีแล้วก็แตงกวาจะเข้ากันมากเลยซั่นว่า ที่บ้านมีผักชีไหมซั่นมีแตงกวาก็มีพอดีเลยซั่นว่า คำละหน่วยแซ่บคัก เข้ากันสมเขาว่า มันข้างใน จ้ำน้ำปลา ในหยอดคอ พ่นยา หยอดตาพ่นยา จมูก คอมันอยากขม เข้ากันอีหลี สมก็บอก คันได้กินของต้นตำรับมันแซ่บอยู่แล้วล่ะจ้ะ ของเขา มันโอเคจริงๆ แซ่บคัก หอมเข้ากันเป็นยังไง เอากระดาษก่อนพี่น้อง หอบมาจากอันเชียงรายโอ้หอบมาจากเชียงใหม่ ลงเครื่องเมื่อวาน มันซื้อมาเป็น โอ้ เกือบ20 โลแล้วติเขาเจ้าซื้อมา แต่ขนาดใส่กล่องโฟมมากอะ มักง่าย เอามาให้ หมู่ อยู่ร้านอาหาร แซ่บ กันคักจ้ำน้ำปลาจ้ำไหม ของเพิ่นมันแซ่บอยู่แต่ว่าปากไม่หน่อย ยามันลงคอมันขม ต้อง มันบ่รู้สึกว่ามันเค็มนะ หอม เครื่องครบขนาดเลย ใบมะกรูดนี่ ห่วยๆ มื้อนั้นยังมีอัน ใส้อั่ว กระดูกหมูอ่อนอีกถุงหนึ่ง ไว้กินนำบีบี อีกบ่กี่มื้อก็มาฮอด แม่ก็งานหลายหลาย อีเวนต์ออกจากบ้านซุมื้อ พ่อก็อยากให้แม่อยู่เรือน หิ้วของลงไปให้สิซักว่าซั่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก่อน มื้ออื่นสิเข้าบ้านแต่ไว ซั่นว่า โอ้ย แซ่บ ใส่กับบักพริกหน่วยพี่น้องเอ้ย ได้แม่น้อย เปลี่ยนผ้าปูที่นอน เปลี่ยนปลอกหมอน ปลอกผ้าห่ม ทุกอย่าง แม่น้อยได้ว่า ก่อนมันมา จั่งเปลี่ยนก็ได้ มันขึ้นเครื่องแล้วค่อยเปลี่ยนก็ทัน ว่าซั่นว่า แม่น้อยว่า คืนที่ลูกเดินทาง นอนห้องฉันเลย เพิ่นว่า เพิ่นว่า คุณพี่ ทำไมล่ะ เพิ่นว่า โอ้ น้ำตาจักหน่อยก่อนพี่น้อง ปากขม ก็ลูกมาถึงจะได้นอนเลย ทำเตียงไว้เลยตอนกลางคืน ว่าซั่นว่าเด้ พ่อใหญ่ ได้โอกาสคักเนาะเจ้า อีกหลายมื้ออยู่ ยังทัน แล้วแหละ แม่นข้อยสินอนห้องนอนข้อย ตื่นเช้าข้อยไปรับลูก ลูกกลับมาก็มานอนที่นอนแม่ได้คือเก่า เพิ่นหั้นอยากจะรีด อยากให้แม่ย้ายห้องนอนไวๆ ผ้าปู มันมีหลายชุดอยู่ แต่ว่าคันเปลี่ยนออกแล้ว เอาไปใส่ในตะกร้าไว้บาด มันก็สิหลาย บัดอุกมาก ผ้าก็สิเพิ่มอีกแม่นบ่ล่ะ ก็สิซักยาก มันหลาย เราขนลงไปทางใต้บ่ไหว ลาวว่า เปลี่ยนแล้วแล้วก็เอาไปซักเลย เอามาพับใส่ตู้ไว้ ตะกร้าใส่ผ้ามันก็สิว่างลง คนอยู่สามคนมันจั่งบ่ยาก ใช้ลูกฉันหิ้วลงไปสิ จะเป็นไร <laughs> ย้านคุยกับลูกบ่รู้เรื่อง บีบีก็ตื่นเต้น มากับแม่ นับถอยหลังแล้วนะลูก เห็นไหม อ๋อลูกว่า นับถอยหลังแล้วนะแม่ หนูละตื่นเต้นไหมว่าซั่นว่า ตื่นเต้นนะ เครื่องบินแม่ก็เคยให้ขึ้นแล้วว่าซั่นว่า มันไม่เหมือนกันนะแม่ อันนั้นนั่งแค่ อุดรกรุงเทพ อันนี้นั่งข้ามประเทศเลยนะแม่ ลูกว่าแม่น่ะใจหาย ใจหายอยู่สองเรื่อง บีบีสิได้มาหาแม่ บีบีดีใจ อ้ายก็สิเหงาน้องบ่อยู่ บัดลูกกลับแม่ก็สิใจหายอยู่เด้บาด มาเที่ยวนี้มันบ่คือเที่ยวตอนแม่ไปหาปีที่แล้วเด้ ปีที่แล้วยังแฟนคลับนั่นนี่นู่นนั่น ไปนู่นไปนี่แม่นบ่ บ่มีเวลาได้ใช้ชีวิตนำกันเต็มที่ อันนี้กินอยู่ในเรือนหลังเดียวกัน แต่ก็จำเป็นละ ทุกชีวิตต้องเดินต่อไปเนาะ พี่ตูน ก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้ ซัมซุงของเพิ่นค่ะ พ่อมันซื้อให้ มันเป็นอิหยังล่ะ A8 อะ บาท หาแบตเตอรี่เปลี่ยนบ่ได้ แบตเตอรี่เสื่อม ชาร์จปั๊บ ใช้บ่พอ5 นาทีวืดดับ แม่เลยว่า <coughs> ไปถามพี่ศูนย์หรือยัง เดี๋ยวหนูออกไป หายไปมืดมืดแล้วขึ้นมาแม่ไม่ได้หรอกไปถามแล้วมันบอกว่า 4-5 เดือน อาจจะ 4-5 เดือนกว่าแบตจะมา ถ้าพูดประมาณนี้ก็คงจะไม่มีเปลี่ยนแหละแม่ พูดแบบนั้นน่ะ แม่เลยว่าคือบ่ไปถามร้านธรรมดาลองเบิ่ง แม่มันจะมีเหรอ หน้าจอกระแตกแม่เลยว่า กูเห็นมึงใส่อีหยังมึงแพงของมึงรักษาของบอกกะกูถามมึงแน่ก็เอียนเนี่ยบอก ทีหลังบอกเก็บไว้ขึ้นจะได้ หน้าจอก็แตก สเลอะสละใส่ของ 30,000 40,000มึงก็แพงมึงก็ใส่ซ้ำของ 3-4 บาท ส่วนราคาใดมึงก็คือเก่า จมแหละแม่บัดจม ใจหายมัน จมซื่อๆโหยว่าของมันพังก็ต้องซื้อ อันจอแตกมันก็บ่ได้แตกหลายดอก มันก็พอได้มันก็เล่นได้อยู่ใส่ได้อยู่ แต่เรื่องของเรื่องคือ แบตมันเสื่อม ออกไปข้างนอกก็ดับเฮาติดต่อหามันก็ยากยาก มันเป็นมาโดนแล้ว คุ้มของเงินพอสิไปเปลี่ยนแบตพอก็อืออาอืออาแล้วบัดพ่อก็สิให้เฮาสิให้ก็ไปถามบ่ได้แม่ก็สิให้แม่รำคาญเพราะว่ามานี่ก็สิบ่มีโทรศัพท์ใช้ แม่นั่นมี3เครื่องก็จริง แต่ว่าแม่นั่นมีแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นั่นเอาใส่ซิมไว้สำหรับอัน เบอร์ส่วนตัวอีหลีสำหรับคนที่สนิทจริงๆถึงสิให้โทรเข้าเบอร์นี้ บาน iPhone ก็มีเบอร์ของแม่อยู่แต่ว่า iPhone มัน แบตของแม่ก็บ่ค่อยดี แม่ว่าสิส่งไปซ่อมผู้เพิ่นซ่อมนั่นเพราะผู้เพิ่นเปลี่ยนแบตนั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปเรียนคอร์สอันซ่อมโทรศัพท์เพิ่มแล้วเพิ่นมาเดือนหน้า ลูกมาเดือนนี้บาดนี้สิมาใช้โทรศัพท์เครื่องใดบาด สิให้มันแบก iPad อ้อมเมืองบ่วะเนี่ย นำก้นแม่ บาดมาคิดว่ามึงมาใช้ iPad แม่มึงก็สิมาเปลี่ยนอีเมลกูอีกละบาด Facebook LINE อีหยังของกูมึงก็มาเปลี่ยนของกูหมดบาดกูก็สิยุ่งยากอีก มาคิดได้บัดนี้มึงสิมาใส่คอมกูบาดมึงสิเข้า Facebook มึงก็สิมายุ่งของกูอีกเอามึงสิมาเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกของกูอีกเอา รหัสไอ้ YouTube กูมึงก็สิมาเปลี่ยนอีกในคอมนะ เครื่องไอ้ Oppo ของแม่กับ เอาติดโตไปทุกมื้ออันนี้คือเบอร์ที่ใช้ทั่วไปที่ใช้ประจำวันทุกวัน ต้องติดโตไปตลอดบาด ก็เลยกลายเป็นว่าโทรศัพท์3เครื่องวางเฮือน2เครื่องก็ไปเครื่องนึง บาดลูกมาก็สิบ่มีใช้เทิงคิดอีโตนลูกบาด ด่าแล้วแล้วกะ ส่งรูปโทรศัพท์ โทรศัพท์ Oppo ไปให้ นางเลยว่าแม่ รุ่นของแม่น่ะมันเป็น F1 แต่ของหนูอันใหม่ล่าสุดมันเป็น F1 F1S แม่ มันใหม่กว่าแม่แค่รุ่นเดียวเองและราคาเท่ากันเออไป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 ฮิล่าไปซื้อมื้ออื่นโลดไป แม่โอนให้เลยเหรอเออกูเอาเข้าบัญชีแล้วนี่ตอนนี้ไปกูเอาเข้าบัญชีแล้วมึงนิมนต์มึงไปกดโลดไปแม่ให้กดเท่าไหร่กดมา10,000พอซั่นแม่ก็โอนเข้าบัญชีตึบตับเข้าให้ บอกให้ไปกดมื้ออื่นเช้า อีพี่บ้านี่คุยกับแม่3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มสวีเดนเมืองไทยก็ประมาณตี 2ตี 3แทนแลนขี่รถไปปากซอยไปกดเงินยางไว้อีห่านี่ก็ได้ไปกดมาเสร็จ เพิ่นก็บ่บอกแม่เด้บ้านของแม่โทรศัพท์มันเตือนแต่แม่บัดนี้มันดังแต๊ดแต๊ดแม่เลยไปกดเบิ่ง เอ้าอีห่านี่แล่นกูพิมพ์ไปพิมพ์ไปมึงบ่ตอบมึงหายไปแวบ เวลาคุยน่ะมันน่ะพิมพ์ไปพิมพ์ไปถ้ามันหายไปนี่แสดงว่ามันต้องเฮ็ดอิหยังอย่างนึงหรือบ่ซั่นมันคาอิหยังอย่างนึงมันสิบ่ตอบเฮากลับมาพอดีโทรศัพท์มันดังแต๊ด ก็เลยไปเบิ่งมันเตือนว่ามีการกดเงิน <laughs> ก็เลยเปิดเบิ่งอ้าวอีห่านี่ไปกดเงินทำท่าแม่ก็สิทำท่าบ่ถามก่อนแน่มึงไปไสมา เงียบ อีห่ามึงย้านบ่ได้กดบ่มึงแล่นออกไปตายหยังตี 2ตี 3แฮ่งอันเปรียวๆซะละปากซอยมึงหั่นน่ะว่าซั่นว่า เอาตื่นเต้นเนาะจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่หงุดหงิดใช้เครื่องนี้แบตตายหาตายหาอยู่ตลอดเวลาว่าซั่นว่าตื่นเต้นมึงสิไปกดหาสิแตกหยังมึงก็ไปกดยามมื้อเช้าแล้วมึงก็ไปซื้ออยู่โลตัสหั่นก็จบอีห่านี่ก็เลยว่าจั่งซี้โลตัสก็อยู่ใกล้บ้านขี่ออกไปบ่พอกิโล อัน หัวแฮะๆไปแม่ก็นอนคุยกับมันแล้วแม่ก็นอนนอนตื่นขึ้น บ่ายอันแม่น้อยตื่นนั่นประมาณ10 โมงเช้าสวีเดนก็สิบ่ายโมงบ่าย 2บ่ายโมงเมืองไทยเนาะ อันได้ถามมึงไปซื้อมาแล้วบ่มันได้อีหยังแนวซั่นไปซื้อมาแล้วแต่ไม่ได้ส่งข้อความกลัวแม่นอนหลับก็เลยยังไม่ได้ส่งหนูกำลังนั่งงมกับมันอยู่ซั่นว่าได้อีหยังมาแนวซั่นอัน มันได้เคสโทรศัพท์ได้ที่ชาร์จแบตในรถยนต์มาด้วยแม่แล้วก็ได้อัน ของแถมเป็นกล้องเลนส์ซูมกล้องอัตโนมัติแม่มันใส่แบบไหนล่ะแม่ว่า มันไม่ต้องทำอะไรเลยแม่มันใช้ได้กับรุ่นของแม่ด้วยเพราะว่ามันรุ่นใกล้เคียงกันรุ่นรองกันรุ่นเดียวเอง มันเอามาเกาะหน้าจอ เกาะแค่หน้าจอมันจะซูมให้แม่อัตโนมัติเลยเวลาแม่ถ่ายไกลๆสบายมากว่าซั่น หนูจะเอาไปให้แม่ด้วยทั้งหมดนั่นแหละเออเอามาว่าซั่นว่า มึงไปซื้อเคสอันมึงไปซื้อปลอกโทรศัพท์ให้แม่นั่นบ่ล่ะซื้อมาแล้วมีแต่สีชมพูแม่เห็นว่าแม่ชอบสีชมพูเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวทะเลาะกันเรื่องเหมือนไปซื้อชุดให้แม่อีกนะซั่นเออว่าซั่นดอก มึงไปย่างหาตลาดนัดให้แม่แหน่เด้อว่าปอกแบบมันใส่บัตรนำได้นั่นมีบ่ คันมีก็ซื้อมาให้แม่นำแหน่ แม่ขี้คร้านพกกระเป๋าเงิน ว่าซั่น ปกติโทรศัพท์ไอโฟนของแม่น้อย แม่น้อยสิเอาบัตรเสียบแน่นปอกโทรศัพท์โลด ไปไสมาไสก็บ่ต้องพกกระเป๋าเงินหั้นนะ ส่วนมากแม่น้อยสิใช้บัตรรูดเอาอยู่แล้ว บัตรจ่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวหนูไปดูให้วันศุกร์ ยังทันอยู่แม่ ยังมีเวลาอยู่ เออ ไปเบิ่งเด้อวันศุกร์ ก็เลยว่ามึงไปซื้อแนวลอดอันบีบลอดซองให้กูไป โอ้ย ไปซื้อมาแล้ว ล้างแล้วเรียบร้อย เอาใส่กระเป๋าแล้ว ว่าซั่นว่า ไม่รู้มันจะรูใหญ่รูน้อยไม่รู้ล่ะ เห็นมันขายก็ซื้อเลย ว่าซั่นว่า เออ ว่าแต่มึงซื้อมา เดี๋ยวมาเฮ็ดลอดซองให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่ซื้อให้ก็บ่ได้ ลูกก็หนหวยอึดอัดเนาะ แต่ว่าคลิปเด้อ ช่วงนี้แม่น้อยลงทั้งสองช่องนะคะ ช่องแม่น้อย ช่องลงทั้งสองช่องแหละ แต่ช่วงนี้กิจกรรมนอกบ้านหลายก็แบ่งไปลงทางนั้นนำนะคะ แล้วก็ช่วงเดี๋ยวบีบีมาก็สิได้แบ่งลงไปทางพุ้นเต็มหลาย ส่วนของบีบีก็สิลงทางช่องของบีบี อันกับแม่ ช่องใหญ่น้อยและลูกเป็นส่วนหลาย ส่วนกิจวัตรประจำวันของแม่น้อยก็ยังจะลงช่องนี้ปกติอยู่ ก็สิสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ เพราะเดี๋ยวก็สิมีช่วงบีบี ส่วนมากบีบีนี่เบิ่งท่าแล้ว ถ่ายคลิปอันรีวิวโทรศัพท์มา มึงก็บ่เว้า โอ้ย อีกระเทยบึ ผีบ้าเอ้ย ว่าซั่น มึงยังขี้อายแม่มึงแท้ แต่ในกล้องมึงก็บ่เว้าเนาะ ว่าซั่นว่า อัดคลอกแคลกคลอกแคลก เสียงโทรศัพท์ดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ ข้อยก็ได้ไปใส่คลิป ข้อยก็ได้ไปเอาคลิปดึงออกมา มาเว้าเสียงใส่เข้าไปให้ โอ้ ข้อยเบิ่งแล้วบ่เป็นตาสิไปรอดในการปั้นลูกนี่ มันก็คันเป็นผู้อื่น โอ้ย เขาแล่นสวน เขาเฮ็ดปานนี้ แม่บ่ได้งมให้นำแล้วปานนี้ อันนี้ยังแม่ได้นั่งงมดากให้อยู่ มันสิรอดบ่ บ่รอดก็สิเฮ็ดไปส่ำมันได้หั่นล่ะเด้อบาดนี้ ทำใจ ก็สิส่วนมากก็สิเป็นอีบีบีถ่ายเบื้องหลังแม่ กับช่วงอีบีบีนำแม่ซะแล้วบาดนี้ คลิปมัน กับแม่สอนเฮ็ดกับข้าวซั่นตั๊ว ก็จั่งสิเอาไปลงช่องของเพิ่น คิดว่า คันลำพังกับมึงเฮ็ดเองนี่ กูคงเป็นตาบ่เป็นตาไปรอดแท้ว่าซั่นดอก ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ <coughs> อยากฝึกให้ลูกมีความกล้า ลูกก็บ่กล้าซะแล้วบาดนี้ เอาละบาดนี้อีก 10 นาทีไปโรงเรียนไปแล้วนะคะ กินไปจ่มไปเว้าไปตามประสาคนเป็นแม่ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ